สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่าง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่กสิพาพี่น้องไปติดตามลักษณะอากาศของบ่ายมื้อนี้ค่ะว่ามีลักษณะอากาศเป็นแนวใดแน่ ค่ะสำหรับปัจจัยที่มีผลต่ออากาศมื้อนี้นะคะได้แก่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนนะคะลักษณะอากาศแบบนี้ค่ะเฮ็ดให้บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเรามีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศมื้อนี้นะคะบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเรามีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายมื้อนี้นะคะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดมื้อข้างหน้าค่ะระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม สิงหาคมและวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคมค่ะบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเรามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมามาเบิ่งในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก สิงหาคมนะคะบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเรามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ค่ะลมก็ยังเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะติดตามข่าวสารจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮานำนะคะ มื้อนี้กฤษดาวงศ์สวัสดิ์ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน